อ้ายเขิน
วันนั้น
จริงๆวันนั้นก็มีความแบบสงสัย
เออ
เพราะว่าเราเดินทางไปฝรั่งเศสกันเพราะว่าวุ้นไปทำงานพอดีวุ้นไปถ่ายแบบแบรนด์เสื้อผ้าแบรนด์ใหม่ของวุ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็มีตากล้องแล้วแล้วก็มีเหมือนแบบ มีของมีทุกอย่างเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าทริปที่เราไปอ่ะก็คือไปปารีสเสร็จแล้วก็ไปแชมเปญก็คือที่เราเห็นกันในรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นคือนอกเมืองซึ่งตอนนั้นน่ะก็รู้สึกแล้วว่าแบบเฮ้ยเขาเพื่อนอ่ะมาถามเพื่อนอ่ะถามเยอะมากว่าเฮ้ยไปทริปนี้เขาจะขอไหมหรืออะไรแล้วบอกว่าเฮ้ยไม่เห็นมีอะไรที่แบบน่าสงสัยหรือว่าแบบจะรู้ไซส์แหวนได้ยังไงหรืออะไรเงี้ยก็มีคุยเล่นๆกับเพื่อนบ้างแต่ว่าสุดท้ายก็คิดว่าคงไม่น่าขอทริปนี้เพราะว่าเขาดูไม่ลกเลยแล้วจริงๆอ่ะ
เออ
คือเขาไม่ใช่นักแสดงถูกป่ะ
เออต้องไม่เนียนต้องไม่เนียน
นักแสดงก็อาจจะแสดงได้ว่าเอ้ยแบบ
เออ
เนียนๆแต่ว่าคนนี้คือเขาเหมือนบางทีแบบเราก็คิดว่าเอ้ยถ้าจะของจริงจะซ่อนแหวนตรงไหนเพราะว่าอยู่ด้วยกันตลอด
เออ เออ
แสดงว่าพี่วุ้นสงสัยมาตลอด
กระเป๋าก็คือไม่จริงๆอ่ะไม่รู้หรอกเพราะว่าเพื่อนอ่ะมาถามก่อนไปว่าแบบเฮ้ยเขาจะขอไหมแล้วเพื่อนที่ไปด้วยกันอ่ะตอนที่ไปถึงแล้วก็ยังมาถามเราอีกว่าเขาจะขอไหมเราบอกอ้าวถ้าแกไม่รู้คงไม่มีแล้วแหละ
เออ
คือตอนนั้นน่ะตอนที่อยู่ปารีสอ่ะเราคิดว่าคงไม่มีแต่ว่าก็ไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วเพราะว่ามาทำงานอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออแต่เห็นเพื่อนๆจริงๆเขาก็เชียร์แฟนเราตลอดเลยนะคะว่าให้ขอสักทีขอสักทีขอสักที
ก็เพื่อนรู้อยู่แล้ว จริงๆอ่ะเพื่อนหลายคนอ่ะรู้ก่อนเราแบบมานานมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เลยเหมือนเชียร์จะได้แบบทำให้เราไม่ตกใจแบบรู้ไว้ว่าวันหนึ่งเธอจะต้องโดนอะไรแบบนี้
จริงๆย้อนกลับไปถามเพื่อนคนนั้นไหมว่าทำไมเธอถามฉันบ่อยจัง
เขาบอกว่าก็จะได้เนียนๆไงเพราะว่าถ้าเกิดแบบไม่ถามเดี๋ยวดูแบบ เดี๋ยวดูคิดว่าแบบมีอะไรอย่างเงี้ย
มีพิรุธ
แล้วเขาก็ถามว่าแบบเตรียมชุดมาหรือเปล่าชุด เตรียมชุดขาวมาไหม
คนนี้โป๊ะนะ
เพื่อนคนนี้โป๊นะ
แล้วเราก็แบบ
คนนี้โป๊ะเลย
แล้วก็ มีอีกมีอะไรที่โป๊ะเยอะมาก จนเรารู้สึกว่าโอเคเราแอบสงสัยเยอะมากแต่ว่าเราก็ไม่ได้คิดว่ามันเกิดขึ้นเมื่อไหร่
แล้วพอเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจริงวินาทีนั้นคุณวุ้นเป็นยังไงบ้าง
เอาตรงนะเขาแบบพูดน้อยมากอ่ะคือเขาแบบแทบไม่พูดเลยแบบขอเลยอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นคือเหมือน
คือชูแหวนเลยอย่างเงี้ยเหรอพี่วุ้น
คือเราอะถ่ายรูปอยู่เพราะว่าเรากำลังแบบทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนตากล้องเขาบอกว่าเฮ้ยมาถ่ายคู่กันเพราะว่าแบบไม่มีรูปคู่เลยเราก็เลยแบบโอเคมาถ่ายคู่ก่อนแล้วก็ค่อยจบอะไรเงี้ยตอนแรกอะเราใส่ชุดดำแล้วเหมือนตากล้องก็บอกว่าเนี่ยจริงๆมันชุดสุดท้ายแล้วที่เป็นชุดดำอะไรเงี้ยแล้วช่างภาพเขาก็บอกว่าเฮ้ยเปลี่ยนเป็นอีกชุดหนึ่งได้ไหมเพราะว่าอีกชุดหนึ่งอะเขาต้องถ่ายซ่อม
อีกแล้ว
อะไรอย่างแล้วเขาก็หลายอย่างแล้วก็อ๋อเหรอต่ออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไปเปลี่ยนเสร็จก็มาถ่ายจะได้จบ
แล้ว
แล้วเขาก็เดินมาถ่ายด้วยพอเดินมาถ่ายด้วยเราก็เหมือนไปกอดเอวเขาพอกอดเอวเขาก็ เหมือนเจอกล่องที่กระเป๋า
เอาเรารู้ก่อน
ก็จริงๆ
คนลุกไหมคนลุกไหม
จริงๆอ่ะ ไม่รู้ตอนนั้นน่ะไม่รู้พอเจอปุ๊บก็เลยแบบเขาก็รู้แล้วว่าเรารู้เขาก็เลย
ก็เลยขอเลย
พูดเลยแต่ก็พูดไม่รู้เรื่อง
อ่าเขาบอกอะไรพี่วุ้นจำได้ไหม
เออ
ยังจำได้ไหม
คำพูดที่เขาขอเราอ่ะพี่วุ้น
เออ เดี๋ยวนะ <laughs> จะไม่ได้ขอคิดก่อนเขาบอกว่า เออเขา ก็อยู่กับเรามา4 ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกว่าเขามีความสุขทุกวันเลยก็คือ เขิน <laughs> ก็คือหลังจากนี้
เออ
ก็แบบอยากใช้ชีวิตกับเรา
เออ
แล้วเขาก็ลงไปอย่างนั้น
เออ
แล้วพี่วุ้นว่าไงได้ค่ะ
ข่าว
<laughs> แล้วเขาก็ถามว่าตกลงแต่งไหม
เออ
<laughs> เพราะเราก็แบบฟังอยู่เราก็ไม่ได้พูดอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบกำลังแบบเฮ้ยทำไมกล้าทำแบบนี้ด้วยเธอเพราะว่าเขาเป็นคนแบบเรียบร้อยไม่เคยแอคอะไรอย่างนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยพอเขาแบบทำทุกอย่างเราก็แอบเซอร์ไพรส์ตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ถามอีกทีว่าตกลงจะแต่งกับเขาไหมแล้วก็เออเออโอเคอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ อ่าอ่าอ่า ตอนนั้น
ตอบแค่โอเค
ตอนนั้น